สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องเฮามาคั่นผักกันนะคะกะหล่ำก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขออนุญาตใช้มือเลยเด้อจ้ะเด้อนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ บ่ได้ใส่ถุงมือนะคะทุกคน เราจะคั้นมือแบบ เปล่าๆเลย บ่ได้ใส่ถุงมือนะจ๊ะเด้อ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ทีนี้เรามาใส่เกลือเลยนะจ๊ะเนาะ สองมือเลยจ้ะ ขยำเลย มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขยำเลยจ้า เพราะว่าสาวเดือน อ่า ล้างผักไว้นะคะ ผักไว้แต่บ่ายๆแล้วล่ะ อันนี้ก็เกือบห้าโมงแลงแล้วนะ มาคั้นเลย กะหล่ำกับส้มจะบกรอบปานใดเพราะว่าสาวเดือนผึ่งไว้นะคะ ผึ่งไว้ อ่า เขาจะพอดีนะคะทุกคน เขาจะพอดีคั้นเลยนะคะ หนาเกินก็เอาออกนะคะ อันนี้สาวเดือนจะบริตัดในอย่างนะ เอาเป็นแผ่นๆไปเลยนะจ๊ะนะ นะคะ เอามือขยำเน้นๆลงนะคะทุกคน ค่อยๆขยำนะคะ เกลือใส่อีกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำออกน้ำหนึ่งนะคะทุกคน ล้างออกน้ำหนึ่งก็พอนะคะทุกคนค่ะ กะหล่ำรอบนี้นะเปลือกหนา แห้งจ้ะ กะหล่ำสวยมากเลยรอบนี้
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามในร้านนี้เถอะไอ้แป๊บ ร้านนี้ก็ปวดเลย ไว้เจอข้างหน้า เจอข้างหน้านะทุกคน
กะหล่ำหนึ่งหัวนะคะทุกคนกะหล่ำหัวเดียว กะหล่ำหนึ่งหัวกะหล่ำหัวเดียวนะคะทุกคนรอบนี้ ใส่กะหล่ำหัวเดียวก็พอ นะคะเพราะว่าเหลืออีกสอง สองหัวเนาะสาวเดือนก็เอาไว้คั้นรอบหลัง แล้วก็ผักแป้นเหลือไว้อีกสอง อ่าสองถุงนะคะทุกคน ก็สาวเดือนเอามาคั้นสองถุงนะกะหล่ำหัวนึงแบบหัวใหญ่เลยนะคะ อ่า กะหล่ำแบบหัวอย่างใหญ่เลยสวยๆไปเลยรอบนี้
เอ๊ะกี่โมงแล้วอ่ะ
สี่โมงกว่าแล้วลูก สี่โมง
กี่โมง
อืม
ทำไมไม่บอก
สี่โมงแล้วเดี๋ยวแม่พาไปรอแป๊บหนึ่ง
เนี่ยพาไปตอนห้าโมง
ห้าโมงกว่าค่อยไป
ถ้าแม่เสร็จตอนนั้นแม่ต้องพาหนูไปตอนนั้นนะ
ห้าโมงกว่าค่อยไป น้อยอยากไปเล่นน้ำทะเลนะคะ ห้าโมงกว่าค่อยไป เริ่มได้แล้วนะคะทุกคนค่ะเริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว นี่ทุกคนนะคะ นี่ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ อ่ากะหล่ำของเราที่เราคั้นนะคะทุกคน นะ เริ่มได้แล้วทุกคนค่ะ อ่ะได้แล้วสาวเดือนก็จะนะคะ เอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ทุกคนล้างน้ำแล้วใส่ ใส่ ถังไว้นะคะ มาทุกคน อันนี้น้ำเข้าน้ำเข้ามานะทุกคนเอาไว้จะใส่ผักดอง สาวเดือนมาเข้าไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะดองใส่นี่นะคะทุกคน ทีนี้นะคะเราจะเอาผักมาล้างก่อนนะหนึ่งน้ำ นะคะ ล้างน้ำออกเนาะน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือออกจ้า อ่าล้างแบบนี้ก็ได้นะทุกคน อ่า แบบนี้ก็ได้น้ำเดียวด้วยจ้ะเด้อ นี่ ที่สาวเดือนล้างแบบนี้นะน้ำเดียวพอนะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ เอาแบบนี้เลยนะคะล้างน้ำเกลือออกเฉยๆนะ นี่นะคะ อ่า เสียดายนะคะทุกคน อ่าเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะไปคั่นผักแป้นต่อนะคะ นี่นะคะ ที่เขาล้างออกแล้วนะผักดองของเรา นะผักกะหล่ำ สำนี้ก็โอเคแล้วนะทุกคน นี่นะคะ ได้การและได้ที่และได้การละ นี่ หัวเดียวนะทุกคนได้หลายว่าจ้าเพราะว่าหัวบักใหญ่เลย ทีนี้เราก็จะมาเตรียมนะคะ ผักแป้นนะคะทุกคน ผักแป้น นี่นะคะ อันนี้ผักแป้นที่เราล้างไว้แล้วนะคะ สะเด็ดน้ำไว้แล้วนะจ๊ะ นะคะ อ่า ต้นอ่อนๆน้อยๆอ่อนๆ จะคั่นที่เดียวเลยก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเราใช้สองมือนะคะ วันนี้ ขยำเลยนะคะ แต่ว่าต้องต้องตัดออกก่อนเนาะจ๊ะเนาะ ตัดออกครึ่งหนึ่ง แบ่ง อ่า แบบว่ามันยาว แล้วก็ตัดออกเลยนะคะ อืม หั่นครึ่งเลย อ่า เรียบร้อย นะคะ นี่ ผักแป้นของเรา นะคะ เอามาที่คลิปนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบพอกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาคั่นผักแป้นที่นี่นะคะทุกคน